ลลนา สุลาวัลย์หลังคืนจออีกครั้ง เรื่องสุดท้ายในชีวิตเล่นเพราะเอ๋ เรียกได้ว่าในยุค เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกคนนี้ เพราะเป็นอดีตนางเอกคู่ขวัญเอ๋ไพโรจน์สำหรับลลนา สุลาวัลย์ที่มีชื่อจริงว่าลลนาบำเรอจิต ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี เกิดวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าศูนย์สาม ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เธอเป็นนักแสดงหญิงที่โด่งดังมากถึงกับได้รับฉายาว่านางเอกหลายสิบล้าน โดยลลนามีผลงานการแสดงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งเก้า ถึง สองห้าสองหนึ่ง แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องวัยอลวน ซึ่งล่าสุดเธอก็ได้กลับมาเล่นหนังอีกครั้งในปี สองห้าหกสี่ ภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนกลับมาอีกครั้งในชื่อของวัยอลวนฮา พร้อมกับบทเพลงใหม่แสดงโดยไพโรจน์ ลลนา แน็กชาลี พิมพ์ พิมประภา จิรวดี จิ๊บ ปกฉัตร ชลัด เฟื่องอารมณ์ ใบเฟิร์น พัสกร และน้องเทีย วิกตอเรีย ซึ่งครั้งนี้เธอยอมรับว่ากลับมาเล่นหนังเนื่องจากเอ๋ไพโรจน์เป็นผู้แสดงและผู้สร้างและผู้กำกับหนังของเรื่องเป็นคนเอ่ยปากขอร้อง